ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดน ไม้ไผ่พันธุ์ดี สตรีผิวขาว กองยาวดังโด่ง ไทยซ่งทรงดำ วัฒนธรรมโบราณ ดินแดนแห่งพื้นที่ราบลุ่ม ประวัติการก่อตั้งได้มีกลุ่มไทยซ่งหรือไทยดำ จากอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ได้พากันอพยพขึ้นเหนือ เดินทางด้วยทางเกวียน นับเวลาเป็นเดือน จนได้มาพบพื้นที่บริเวณตำบลไผ่รอบ ในขณะนั้นพื้นที่ของตำบลไผ่รอบ เป็นป่าไผ่ทึบ มีลำคลองยาวไหลไปสู่แม่น้ำยม และมีสภาพยังไม่เป็นหมู่บ้าน กลุ่มลาวซ่งกลุ่มนี้เห็นว่าเป็นทำเลเหมาะสม จึงแผ้วถากถางบุกเบิกจองพื้นที่ จะสร้างเป็นหมู่บ้านน้อยๆ และเห็นว่ารอบๆหมู่บ้านของตน มีแต่ต้นไผ่ขึ้นล้อมรอบ จึงตั้งชื่อหมู่บ้านที่อยู่กันนั้นว่า บ้านไผ่รอบ เทศบาลตำบลไผ่รอบ เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอโพธิ์ประทับช้าง โดยมีทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลเนินปอ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลเนินสว่าง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลวังจิก อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลหนองสโหน อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร เทศบาลตำบลไผ่รอบ อยู่ห่างจากอำเภอโพธิ์ประทับช้างประมาณ สิบห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากจังหวัดพิจิตรประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เทศบาลตำบลไผ่รอบ เดิมมีฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่รอบ ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เปลี่ยนแปลงฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่รอบ เป็นเทศบาลตำบลไผ่รอบ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เทศบาลตำบลไผ่รอบ มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตารางกิโลเมตร รวม สิบแปด หมู่บ้าน พื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ปลูกข้าว ทำไร่อ้อย ผักสวนครัว และรับจ้าง เทศบาลตำบลไผ่รอบ มีวิสัยทัศน์การพัฒนาคือ ส่งเสริมความดี คนมีความสุข ทุกชุมชนน่าอยู่ ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาของเทศบาลตำบลไผ่รอบ แบ่งได้ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สิ่งแวดล้อม พลังงาน และการท่องเที่ยว ส่งเสริมและรณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมซึ่งเป็นจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ที่สอง เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันภาคการเกษตร โดยการปรับปรุงเส้นทางคมนาคมเพื่อรองรับการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร ปรับปรุงบำรุงจัดหาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ ยุทธศาสตร์ที่สาม การแก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้แก่ประชาชน การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ส่งเสริมสุขภาพอาชามัยให้แก่ประชาชน ส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สนับสนุนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ยุทธศาสตร์ที่สี่ พัฒนาองค์กรด้วยกระบวนการการมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล เทศบาลตำบลไผ่รอบ บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเสนอปัญหาและความต้องการให้สอดคล้องกับพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยุทธศาสตร์ที่ห้า พัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และระบบการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ และเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความเจริญ เทศบาลตำบลไผ่รอบ พร้อมที่จะให้บริการในด้านต่างๆแก่ประชาชน ด้วยความรวดเร็ว โปร่งใส และเป็นธรรม เทศบาลตำบลไผ่รอบ ทั้งหมดอยู่ภายใต้การบริหารงานโดยนายเรียบโสสุด นายกเทศมนตรีตำบลไผ่รอบ เทศบาลตำบลไผ่รอบ วันนี้จึงเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อสร้างชุมชนที่ยั่งยืน เป็นรากฐานที่สำคัญให้กับลูกหลานต่อไป ได้สานต่อและรักษาเอกลักษณ์ให้คงอยู่ ต่อไปตราบนานเท่านาน